สวัสดีทุกคนทักทายสวัสดีกับบรรยากาศยมแรงเนาะมาพอ,อกกันอีกแล้วกับแพงตาคือเก่าเมื่อนี้แพงตาสิพาทุกคนมาห้านตำที่แซ่บที่สุดที่แพงตาหมักมาแล้วก็ไม่กินดูที่สุดนะทุกคนเพราะว่าเจพ่นสีมาเลี้ยงตำกุ้งสดนะทุกคนพนถือเลขพนถือเลขแต่เละเล่าไปเลยเนาะแต่ว่า,าก็มีโอกาสได้มาเนาะ เสียเบื้องภาพบรรยากาศหอพอผ่านเนาะว่าเป็นแนวใดอันนี้ภาพบรรยากาศของหานแพงตาหมากักมากินเป็นประจำเนาะหานนี้ถือว่าแซบ่บหลีแพงตาหมากักรสชาติของหานเพิ่นเนาะมากินกับเจเพิ่นสองคนภาพบรรยากาศหอ่านซิมีเตแบบธรรมชาตธรรมาติอันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนแรงๆเนาะทุกคนมาตลาดกันเลยมาแว ทั้งห้านเป็นตํามาเป็นที่เฮียพรเลเนะทุกคนโอ้ยหน้าตาเป็นตะแซบแห้งตำกุง้งสดมาเด้อทุกคนเดิอมากินน้ากกนเด้อเขามาเริ่มลงมือกันเลยเพราะว่าหิวแล้วมาเด้อทุกคนเดินกินน้ำกกนเด้อตำกุง้งสดอุยเป็นตะแซบห้านนี้ไปครอยากลองชิมลองได้เด้อ อร่อยมากจ้าจเอิ็นเอิน็นเจ้ามากินได้ไหมเอ็นเอฟซีมากินได้ไหมเอฟเป็นอายเนาะเป็นบุกคาขเขาป้อมเฟนมีจับซู่ความงาม <c oughs> ยั่วจ้าแซ่บะลย เดี๋ยวจนที่กินทุกท่านเป็นจากตัวเราขอกินไว้โพดตัวนี้เขาจานนี้ปลา<ค><ณ>อันนี้เงินเฮงเดี๋ยว,วทุกคนใครกินมันก็เสียงุกคนสีถือเล็กเลยอร่อยจริงๆทุกคน ไปเยือย้อๆอีกหนึ่งตัวจ้าซื้อกินตำดูเดยสองน,นี่จ้าอร่อยมากต่อคกที่สองทุกคนต่อคกที่สองบ้า สายาพุงกาแขนนะทุกคนมกเมา๋ด้ทุกคนเดิ่มไกินน้ำกันเด้อแซ่ <สะ S 2> ปลายญาปุงาางงง่ง <c oughs> กลาแขกกินเดือเดือดละสองสองสองจานมาเดือดพี่น้องเดือมากินน่วมกันเด้อ เข้าไปด้วยเริ่มอืด <laughs> พอครกที่สองเริ่มอืดแน่กบไปไหนนอน <laughs> เอาเบาถึงไหมพอเยอะก็เบาใชนหมอ บอกมันเมื่อมาแลงก็บม่อยกากเขาแล้วเลยโอ้ยเผ็เดทุกคนเผ็ดแห้งเผ็ดมากเลยจ้านนอ,อื